ตอนที่รู้ว่าเป็นโรคไตก็คือเป็นตอนระยะที่4แล้ว ฟอกไตโอ้เสียเวลาค่อนข้างเยอะ
คือเสียโอกาสหลายอย่าง จากคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ บีบเราให้มันอยู่กับที่เลย
เราเบื่อมากที่จะต้องไปแล้วก็ไปให้เขาแทงแล้วก็เจ็บอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลยไปเห็นวิธีที่แบบว่าเป็นแบบบำบัดกินผักแล้วก็ออกกำลังกาย ก็ดีขึ้นแต่พอกลับมาบ้านก็เป็นเหมือนเดิมมันไม่ได้ยั่งยืนตั้งใจว่าเราไปหาแล้วเอ้ยเราจะไม่ต้องฟอกไตเพราะว่าเราเบื่อกับการฟอกไต แล้วเราก็มาคิดเอ้ยมันก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็เลยมาหาคุณหมอที่ใหม่เพราะเรารู้สึกว่าที่เก่าเราก็ยังไม่ถูกใจบังเอิญมาเจอใน Facebook เราลองหลายอย่างแล้วเราว่าการเปลี่ยนไตน่าจะเป็นทางออกที่ถูกต้องก็เลยลองปรึกษาดู
คือเวลาที่มีผู้ป่วยสนใจจะปลูกถ่ายไตอะค่ะเบื้องต้นเลยค่ะหมอต้องประเมินความพร้อมของผู้ป่วยแต่ละรายก่อนตอนนั้นน่ะคนไข้มีประวัติมาด้วยเรื่องว่าเป็นเบาหวานนะคะความดันมาหลายปีเลยค่ะประมาณเกิน20ปี ร่วมกับเคยมีโรคเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็มีไตวาย อาการตอนแรกที่เจอกันนะคะเรื่องการฟอกไตที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายเขาเองเนี่ยค่ะก็คือยังเรียกว่ายังไม่ได้รับการฟอกไตอย่างพอเพียงเรียกว่าก็ยังไม่พร้อมสำหรับการผ่าตัดหลังจากที่พบกันวันนั้นนะคะก็เลยมีการคุยกันว่าถ้าเกิดอยากจะให้ปรับการฟอกได้อย่างใกล้ชิดผู้ป่วยอาจจะต้องมาฟอกไตที่ Vejthani เพราะว่าหมอจะดูแลด้วยตัวเองให้เขาพร้อมก็ผู้ป่วยตกลงที่จะมาฟอกที่ Vejthani
ก็ถือว่าดีเยี่ยมผมถึงตัดสินใจมานี่มาไกลหน่อยแต่ว่าสบายใจ
คุณหมอจะมาทุกครั้งเวลามาฟอกอะไรเงี้ยก็เห็นความแตกต่างว่าอ๋อเขาทำแบบนี้เหรอ เพิ่งรู้อ๋อต้องดูแลอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อ เออทำไมเราไปที่นู่นแล้วมันไม่มีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราใช้เวลาในการปรับสภาพร่างกายคุณพัฒนาโชคโดยการฟอกแล้วก็ปรับยาเนี่ยประมาณ2เดือนค่ะ หลังจาก2เดือนนั้นนะคะผู้ป่วยดูแข็งแรงขึ้นก็เลยเข้าสู่กระบวนการตรวจร่างกายกัน ในกระบวนการเตรียมความพร้อมอะค่ะเราไปพบปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องหัวใจ ก็เลยต้องไปรักษาด้วยการผ่าตัดก่อนนะคะโดยการซ่อมเส้นเลือดหัวใจด้วยการบายพาส ซึ่งการผ่าตัดก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะ หลังจากการผ่าตัดประมาณ6เดือนนะคะผู้ป่วยก็พร้อมสำหรับที่จะรับบริจาคไตจากกาชาด เราก็เลยเริ่มให้ผู้ป่วยเข้าอยู่ในคิวรอรับการปลูกถ่ายไต
นอนไม่หลับเลย <laughs> โรงพยาบาลโทรมาแจ้งแล้วว่าได้ไตเรียบร้อยแล้วเราก็เฮ้ย
นอนไม่หลับ
ทำไมเร็วจังทำไมที่เราเคยรู้มาเนี่ย เป็นปีแต่ของเราแบบ เร็วมากก็ยัง ตกใจอยู่
กรณีคนไข้รายนี้นะคะหลังผ่าตัดปลูกถ่ายไตสำเร็จเนี่ยค่ะปรากฏว่าผลการรักษาดีเท่าเทียมกับผู้ป่วยอื่นที่ไม่มีโรคประจำตัวร่วมอะไรมากมายเลยนะคะก็เรียกว่าผลการรักษาไตทำงานได้ดีตั้งแต่วันแรกเหมือนกันภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจก็ไม่มีเกิดขึ้นก็แข็งแรงกว่าเดิมก็ต้องเรียกว่าหลายเปอร์เซ็นต์มากๆแล้วก็ได้การใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงปกติกลับคืนมานะคะเทียบกับวันแรกที่เจอกันก็รู้สึกยินดีกับ คุณพัฒนาโชคมากๆโรคประจำตัวอาจจะเป็นอุปสรรคในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโรคประจำตัวที่แก้ไขได้หลายรายก็พร้อมสำหรับการปลูกถ่ายไตได้ค่ะปัจจุบันนี้การฟอกไตจริงๆก็ถือว่าเป็นการรักษาที่ดีมากๆอย่างหนึ่งก็สามารถอยู่ได้แต่ถ้าเราไม่อยากจะฟอกไปตลอดชีวิตอะค่ะจริงๆก็สามารถลองให้โอกาสตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะลองมาปรึกษา แพทย์โรคไตว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะผ่าตัดปลูกถ่ายไตไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะมีโรคประจำตัวอะไรบ้างต้องลองมาปรึกษาดูก่อนก็ไม่ใช่จะหมดโอกาสในการปลูกถ่ายไตค่ะ
การปลูกไตก็ไม่น่ากลัวนะครับไม่น่ากลัวเลย เหมือนกับว่าเราได้ชีวิตใหม่กลับมาเพียงแค่ เรากินยาให้ตรงเวลาแล้วคุณก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็รู้สึกดีขึ้นนะก็มีเวลาว่างมากขึ้น
แบบมันกลับมาเต็มร้อยตอนแรกอาจจะหลงทางไปหลายวิธีแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าคิดถูกที่สุดแล้ว ที่ปลูกถ่ายไต <laughs> ประทับใจมากค่ะ